สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ถ้าใครกำลังเล่น Genshin Impact แล้วก็เจอ quest หมองูตัวนี้นะครับทุกคนครับสำหรับ quest ประจำวันนะทุกคนนะ ซึ่งเขาจะให้เราไปเอาของนะครับทุกคนครับพวกอาหารงูอะไรเงี้ยที่เขาไปทิ้งไว้ตามที่ต่างๆนะครับทุกคนครับเนี่ยช่วยฉันหน่อยได้ไหมอาหารงูหายไปนะครับทุกคนครับ เสร็จแล้วเราก็คุยไปเรื่อยๆนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเขาก็จะให้เราไปตามจุดต่างๆนะครับทุกคนครับซึ่ง quest นี้จะมีสุ่มนะครับทุกคนครับไปได้ทั้งหมดคือ3จุดนะครับทุกคนครับแต่ว่ามันมี แคมป์มีหลายแห่งเลยเหรอนะครับทุกคนครับ แต่ว่ามันมีความสำเร็จลับซ่อนอยู่นะทุกคนนะมาถึงปุ๊บเขาก็จะให้เราไปนะครับทุกคนครับเราก็ไปนะ เมื่อเรามาถึงนะครับทุกคนครับจุดที่เขา mark ไว้นะเราต้องจำว่าเราอย่ารีบทำ quest นี้อย่างรวดเร็วนะครับทุกคนครับนี่พอเราลงมาถึงปุ๊บเราก็จะเจอค่ายนะครับเขาก็จะให้เราเก็บนะครับอาหารงูซึ่งเป้าหมายตอนนี้ก็คือให้มาเก็บไข่ใช่ไหมทุกคนพี่ก็กระโดดขึ้นมานะครับทุกคนครับ แล้วก็มาเก็บตรงนี้นะครับทุกคนครับมีเห็ดไม่กี่ดอกนะครับทุกคนครับ แล้วแค่นี้เหรอนะครับทุกคนครับแค่นี้เหรอแต่ว่าเราอย่าเพิ่งไปนะครับทุกคนครับเราอย่าเพิ่งไปเราพยายามสำรวจก่อนนะครับทุกคนครับสำรวจก่อน อาจจะต้องไต่ต้นไม้ขึ้นไปอีกนะครับโอ้มีตรงนี้อีกนะทุกคนนะเก็บนะครับทุกคนครับไม่มีอะไรเลย เก็บอีกนะครับทุกคนครับนี่คืออาหารนะครับทุกคนครับเราก็ได้อาหารงูมาละนะครับทุกคนครับแต่ว่าพอได้มาแล้วนะทุกคนนะอย่าเพิ่งรีบกลับไปส่งนะครับทุกคนครับอย่าเพิ่งรีบกลับไปส่งนะ ทุกที่ที่เขาให้เรามานะครับทุกคนครับมันจะมีของของเขาที่เหลือซ่อนอยู่นะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะไปเนี่ย ให้พยายามมองดูนะครับทุกคนครับว่าแถวนี้มีอะไรที่แบบตรวจสอบได้บ้างนะทุกคนนะพยายามหาของที่อยู่ใกล้ๆให้ครบครับทุกคนครับ เราก็ลองแบบ เห็นไหมทุกคนมันจะมีรังอีกรังหนึ่งอยู่ข้างบนนะครับทุกคนครับถึงแม้ว่าเราได้อาหารงูแล้วเราอย่าเพิ่งจบครับเราขึ้นมาสำรวจรังข้างบนอีกนะครับทุกคนครับเห็นไหมเราก็จะได้หมวกจิ๋วประหลาดมาแบบนี้นะครับทุกคนครับ ซึ่ง มันจะมีแคมป์ที่เขาจะส่งเราไปอย่างเงี้ยทั้งหมด3แคมป์นะครับทุกคนครับถ้าเป็นแคมป์ที่มีเห็ดนะทุกคนนะก็ให้ดูแถวๆพวก ในไหอะไรสักอย่างนะครับทุกคนครับมันจะมีแบบขนมปังอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนนะ หรือว่าถ้าเป็นแคมป์ที่มีแบบ ก้อนหินทับอยู่นะครับทุกคนครับให้ไล่ทำลายก้อนหินให้หมดนะทุกคนนะแล้วเราก็จะเจอของนะครับทุกคนครับซึ่งถ้าเราสามารถหาของที่เป็นของงูนะครับทุกคนครับ ได้ครบนะทุกคนนะทั้ง3ชิ้นนะครับเราก็จะได้รับความสำเร็จนั่นเองนะครับทุกคนครับ ของพี่เดี๋ยวพี่ก็จะเอาไปส่งก่อนนะครับแล้วก็รอให้เขาสุ่มเจอ quest อื่นๆของหมอนี่มาอีกนะทุกคนนะแต่ว่าพี่ก็ จะตัดคลิปให้ทุกคนดูก่อนเลยนะเผื่อบางคนสามารถเจอ quest นี้ได้ถี่กว่าพี่นะครับอาจจะทำเสร็จก่อนพี่ได้นะก็คือถ้าสมมุติว่าได้ quest ของหมองูนะครับจำไว้เลยนะทุกคนนะว่าพอไปเก็บอาหารงูแล้วให้หาของที่เป็นของงูของเขาด้วยในที่ที่นั้นมาด้วยนะครับทุกคนครับหาให้ครบนะครับถ้าสุ่มเจอครบ3ที่นะครับเราก็จะได้รับความสำเร็จนั่นเองนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ยังมีเรื่องอะไรอีกเหรอที่ฉันเจออย่างอื่นด้วยเห็นไหมครับทุกคนครับก็จะประมาณนี้นะ
那个家伙整天。